ที่สนใจการเรียน coding นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็คือเด็กเขาจะอยู่ใกล้กับเทคโนโลยี ซึ่งในการที่เราจะเขียน coding ได้เนี่ยก็คือในห้องเรียนนะคะเราจะให้เรียน Swift Playground มันเป็นการฝึกการเขียน coding ที่นักเรียนจะต้องได้รู้จัก command sequence ต่างๆ ที่จะใช้ในการควบคุมนะคะ นักเรียนเนี่ยเขาก็จะใช้ทักษะการคิดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เขาได้เจอค่ะ เวลาที่เขา run code ไปเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า เขาได้ใช้คำสั่งอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเขาสามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้มาแก้ไขปัญหาที่เขาพบเจอในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Swift Playground อะค่ะ เราได้แค่เรียนรู้ว่าเด็กจะต้องเขียนโค้ดยังไงบ้าง เขียนคำสั่ง เขียนการลำดับต่างๆ เป็นการวนลูปของเขา แต่ถ้าเอามาใช้กับตัว Lego ตรงนี้ค่ะ เด็กสามารถที่จะนำความรู้ในการที่เขาใช้เขียนโค้ดอะค่ะ มาใช้ควบคุมตัว Lego ตรงนี้ได้จริง แล้วเมื่อเขาเจอปัญหาเขาก็จะได้ฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหาต่างๆของเขานะคะ ซึ่งตัวที่ทำเป็น Lego ตัวนี้ค่ะ คือเขาจะได้ประกอบด้วย ก็คือเหมือนกับว่า learning by doing อะค่ะ ในบางครั้งอะค่ะ เด็กอาจจะเจอปัญหาต่างๆเนี้ยค่ะ เขาก็จะใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหา เช่น เวลาที่ตัว robot ตรงนี้คือมันเคลื่อนที่ไม่สมดุลกัน เขาก็จะแก้ไขปัญหาว่าเขาควรปรับเปลี่ยนการต่อ robot ด้วยกันอย่างเงี้ยให้มันแน่นขึ้น หรือว่าเขาอาจจะใช้เทคนิคต่างๆ ที่เขาได้เรียนมา หรือว่าประสบการณ์ที่เขาเคยได้เรียนรู้มาเงี้ยค่ะ เอามาใช้ในการแก้ไขปัญหา นะคะ หรืออย่างเช่นการควบคุมตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถเอาไปเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันของเขาได้ อย่างเช่นเวลาที่เขาไปตามห้าง เขาก็จะเจอพวกที่เป็นก๊อกน้ำที่ใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่จะให้น้ำไหลออกมา ก็เป็นตัวความรู้ที่เขาได้เรียนมาในวันนี้ด้วยค่ะ นอกจากเขาจะมีการคิดวิเคราะห์ หรือว่าการแก้ปัญหาให้กับตัวเองแล้วเนี่ย เขายังสามารถใช้ความรู้ตรงนี้ค่ะ ไป ต่อยอดโดยการเผยแพร่ให้เพื่อนในห้อง หรืออาจจะเป็นในกลุ่มตัวเองก่อนก็ได้เงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะจากกลุ่มเล็กๆ ก็กลายเป็นในระดับห้อง พอระดับห้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดก็คือเขามีเพื่อนจากห้องอื่นเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถที่จะฝึกหรือว่าชักชวนคนอื่นให้มีความคิดอย่างเป็นระบบเหมือนเขา หรือว่าครูอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้จบแค่เด็กรุ่นนี้รุ่นเดียว ครูสามารถเอาความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปต่อยอดสอนเด็กห้องต่อๆไปได้อีก ซึ่งมันก็จะขยายผลจากกลุ่มเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งลองคิดว่าถ้าเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นแกนนำเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะขยายผลต่อไปเรื่อยๆ มันก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศไปได้เรื่อยๆ เหมือนกันนะคะ